ทำเอาแฟนๆตกใจนะคะเมื่อนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างน้าโย่ง เชิญยิ้ม โพสต์ Facebook นะคะขณะนั่งอยู่ที่หน้าห้อง ICU ในโรงพยาบาลพร้อมพูดถึงน้านงค์ เชิญยิ้มนะคะที่เผลอดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงินเข้าไปซึ่งทีมข่าวนะคะต่อสายตรงถึงน้าโย่งค่ะก็เลยอัปเดตอาการให้ได้ฟังนะคะว่าตอนที่น้านงค์นั้นเผลอหยิบขวดมาดื่มตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องรู้อีกทีนะคะตอนที่ลูกน้านงค์นั้นโทรมาบอกว่ากำลังจะพาน้านงค์ไปโรงพยาบาลตอนนั้นน้านงค์หมดสติด้วยนะคะพอมาถึงโรงพยาบาลหมอก็เอาเข้าห้อง ICU ค่ะจากนั้นหมอก็มาแจ้งว่าน้านงค์รู้สึกตัวแต่ยังใช้เครื่องช่วยหายใจและมีแนวโน้มดีขึ้นจากนี้ก็รออัปเดตอาการเรื่อยๆค่ะ
เมื่อเช้านี้มันน้านงไม่รู้ผิดพลาดอะไรไปหยิบผิดดื่มไปน้ำยา ล้างเครื่องเงินเข้าไปแล้วก็แกก็ รู้สึกอาการไม่ดีแกก็บอกให้ลูกชายแก ขับรถพาพ่อไปโรงพยาบาลทีอย่างเงี้ยในระหว่างทางแกก็หมดสติไป8 โมงเศษก็ถึงโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ย้ายเข้าห้อง ICU เนี่ย9 โมงกว่าน้าโย่งไปเนี่ยไม่เจอละไม่เจอน้านงค์ละยังหมดสติอยู่น้าโย่งก็รออยู่หน้าห้อง ICU จนกระทั่ง 11 โมงกว่าหมอออกมาบอกว่าน้านงค์รู้สึกตัวแล้วแนวโน้มทางที่ดีขึ้นครับผม
ค่ะ อันนี้คุณหมอได้มาแจ้งทางญาติหรือยังคะว่าตอนนี้คือปลอดภัยแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะขอโทษค่ะ
คุณหมอ พูดบอกว่าต้องดูแล ต้องดูต่อเนื่องหวังว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้อีกเนี้ย หลังจากที่รู้สึกตัวแล้วเนาะใจก็ชื่นขึ้นมาหน่อย ตรงที่เขารู้สึกตัวเงี้ยตอนยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็ลุ้น
อืม โอเคค่ะน้าโย่งขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเด้อครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
จากนั้นนะครับน้าโย่งก็ได้โพสต์ Facebook อีกครั้งครับแต่คราวนี้เป็นการพูดถึงน้าพวงเชิญยิ้มโดยบอกว่าอ้าวเป็นอะไรต้องเดินให้ได้เดี๋ยวอายนาฬิกาหายได้แล้วเพื่อนอย่าเป็นเลยไม่ดีหรอกพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับน้าพวงขาบวมจากนั้นครับน้าพวงก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบนะครับแบบมีอารมณ์ขันว่า ใครเป็นอะไรเราก็เป็นมั่งไม่งั้นเสียเปรียบคนจะหาว่าเราเป็นไม่เป็นด้านแฟนๆนะครับก็แห่ส่งกำลังใจให้มากมายครับ ว่าถึงจะป่วยแต่ก็ยังมีอารมณ์ขันให้แฟนๆได้พร้อม แล้วก็มีการอวยพรให้หายไวๆด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ